สวัสดีครับโอช่อง Dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้ครับดาไดมี งานแบบนี้มาให้ดูกันบ้างนะครับ ก็เป็นงานที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเห็นหน้ากล่องกันแล้วนะแน่ ก็ตื่นเต้นกันไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับมาจากภาพยนตร์เรื่อง Wednesday เองนะครับใน Wednesday ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็น series นะครับต่างประเทศที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อประมาณปีก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้เขาได้ทำซีซั่นที่สองออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะ ได้ดูกันแล้วนะครับ เร็วๆนี้หรือตอนนี้เลยที่ดาไดทำคลิปนี้ครับ คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูซีซั่นสองกันในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่าดาไดเลยนี่เลยไปจัดงาน Wednesday มาให้ได้ดูกันหนึ่งกล่องนะครับเออ กล่องนี้คืองานของอะไรใช่ไหมครับนี่เลยดูกันเลยนะ กล่องนี้คืองานของค่าย Five POINTS นะครับ ก็เป็นค่ายที่ดาไดก็อาจจะยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะดาไดก็จะไม่ค่อยรู้จักนะ ก็เลย อาจจะเป็นค่ายที่แปลกนิดนึง แต่ว่า ตัวฟิกเกอร์เขาเนี่ยค่อนข้างมีความน่าสนใจมากๆนะครับดาไดเลยจัดมาให้ดูนะครับอ่าเราไปดูกล่องกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้อะไรยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวกล่องนะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Five POINTS อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวฟิกเกอร์ของ นี่เลย Wednesday นะครับ แล้วก็น้อง Enid นะครับเนี่ยสองเพื่อนรักนะครับ ก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงในตรงกล่องด้านหน้าก็จะมีเป็นเงาของ Wednesday นะครับ ตรงนี้ด้วยนะมีตัว N แบบนี้ด้วยนะเห็นไหมตัว N แบบ Netflix นะครับ แล้วก็มีคำว่า Wednesday เป็นโลโก้ของภาพยนตร์เขานะครับ ด้านล่างเขียนว่า Wednesday and Enid Box Set นะครับ อืม อันเนี้ยกล่องเดียวนะ คุ้มเลยได้ทั้ง Wednesday แล้วก็ Enid ด้วยนะแต่ใดชอบ Enid มากเลย เขาน่ารักจริงๆนะครับ อ่ะกล่องด้านบนนะ ก็จะเขียนอย่างนี้เหมือนกันนะครับ Wednesday and Enid เหมือนกัน Box Set แบบนี้นะ ด้านล่างก็จะอย่างนี้เหมือนกัน ส่วนด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้นี่ จะเป็นรูปฟิกเกอร์ของน้อง Wednesday นะครับ เขาทำออกมาในชุดที่ค่อนข้างจะแบบอ่าเป็นชุดทางการของเขานะ เป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ สีดำๆแบบนี้นะเขาผมเปียด้วยนะ อีกฝั่งหนึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นน้อง Enid แน่นอนนะครับนี่เป็นชุดแบบเอกลักษณ์ของเขาเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังของกล่องนะทุกคน ก็จะมีโลโก้ของ Five Point อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Wednesday ตรงนี้นะครับ นี่ในกล่องเขานะบอกเลยว่าเขาให้อะไรยังไงมาบ้างเนี่ยจะอยู่ในนี้นะนี่นอกจากมีตัวของ Enid แล้วก็จะมี Accessory มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวของ Wednesday ที่ให้ Accessory มาเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีฉากมาให้ด้วยนะ เออ อันเนี้ยฉากก็จะเป็นเอ่อรูปร่างของ เอ่อส่วนประกอบหนึ่งของบ้านเขาอะนะน่าจะเป็นห้องใต้หลังคาหรือเปล่านะจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ด้วยนะครับอืมด้านล่างก็จะมีนี่ครับ mezcotoys ดอท คอม นะครับแล้วก็ เอ็ม จี เอ็ม นะครับอืมหรือใดๆเดาว่าค่าย five POINTS เนี่ย five Point เนี่ยอาจจะเป็นชื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่อยู่ภายใต้ของ mezcotoys ดอท คอม ก็ได้นะครับอืมเป็นไปได้นะครับเพราะ mezcotoys เนี่ยเขาก็ทำงาน ออกมาหลายชิ้นนะครับโดยเฉพาะงานที่เป็นแบบแนว monster นะครับเออ อ่ะเดี๋ยวใครที่รับชม series Wednesday แล้วนะครับก็พิมพ์บอกดาไดหน่อยนะว่าชมแล้วชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ชมนะก็มาดูฟิกเกอร์ของดาไดรีวิว reviewtoy กันก่อนได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องนี้กันดูนะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ แกะกล่องกันออกมาแล้วนะครับทุกคนข้างในเนี่ยพอดึงออกมานะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือตัว box นะครับ box เนี่ยนี่ถ้าเราจะดูอย่างนี้นะทุกคนนี่ดูอย่างนี้เราก็จะมองทะลุเข้าไปของตัว Wednesday Addams นะครับกับน้อง Enid นะเนี่ยมองทะลุไปนะข้างหลังก็จะเป็นฉากแบบที่อยู่ห้องใต้หลังคาเขานะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนไม้ไม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวได้แกะให้ดูนะความวิเศษของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยพอเราดึงกล่องใสๆออกมานะทุกคน ก็จะมีฉากอยู่ข้างในแบบนี้นะครับเออเราดูจากฉากก่อนนะ ฉากเนี่ยที่เขาให้มานะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ เป็นฉากแบบไม้ๆอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะมีไม้ๆด้วยอย่างนี้เนาะ ซึ่งเขาอะใส่มาในกล่องแบบนี้ทุกคนนี่นี่ใส่มันมีความเท่มากทีเดียวนะ เนี่ยพอเราดึงไม้ออกแบบนี้นะครับก็จะตั้งเป็นฉากได้นะทุกคนนี่ ตั้งเป็นฉากแบบนี้ได้นะครับเอาไว้ให้ตัวละครของทั้งสองเนี่ยมายืนอยู่ตรงบริเวณหน้าต่างของบ้านเขาอย่างนี้ได้นะ นี่แล้วหน้าต่างเขาก็จะมีความใสๆแบบนี้นะทุกคน เป็นวัสดุแบบพลาสติกใสๆอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วดูลวดลายเขานะเนี่ยอะไรให้ดู ลวดลายเขาเป็นเหมือนกระจกแบบ กระจกที่เห็นกันในโบสถ์อะไรอย่างนี้เนาะโบสถ์คริสต์ อะไรประมาณนี้นะครับ เออฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีสีนะเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยสีสีฝั่งเนี้ยจะเป็นขาวขาวดำดำใสๆนะครับมีสองสีแบบนี้ด้วยกันเนาะ เอออันนี้เขาทำออกมาค่อนข้างดีนะดีนะมีแถมมาให้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอมืดๆหม่นๆหน่อยก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับถ้าสว่างหน่อย dadai เรามือใส่ฮะ อันเนี้ยทำออกมาดีนะ dadai ชอบนะเนี่ยพอเราวาง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัวละครมายืนอยู่ตรงนี้นะเออดีนะเป็นการทำฉากที่ดีนะครับ แล้วก็ส่วนของฉากอีกอันนึงที่เป็น box มาให้ด้วยนะก็จะเป็นฉากแบบนี้นะ เนี่ย นะครับก็จะเป็นกล่องที่ทำเป็นฉากมาให้เราเราก็สามารถที่จะเอาไปเล่นคู่กันได้นะเนี่ยเอาสองอันนี้มาประกบติดกันอย่างนี้นะ เออ สีสันก็จะดูแบบ แปลกตาอะไรอย่างนี้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่ค่อนข้างแบบทำออกมาใช้ได้เลยนะเออใดๆก็ชอบนะครับ ดูกันที่คู่มือกันก่อนนะ คู่มือนะครับนี่ให้มาหนึ่งใบนะ อ่าในคู่มือเนี่ยเขาก็จะมีสองตัวละครแยกมานะทุกคน ตัวละครแรกก็จะเป็นน้อง Wednesday นะครับ เขาก็จะให้แขนมาคู่หนึ่งเป็นแขนอะไหล่นะ แล้วก็มีร่มมาให้ด้วยนะ เออ แล้วก็น้อง Enid นะครับ ก็จะมีตัวของน้องแล้วก็มีแขนคู่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีกระเป๋ามาให้พร้อมมือของติง เออ อันเนี้ยดีนะทำออกมาแล้วแบบน่าเก็บสะสมนะ ใครที่ชื่นชอบ Wednesday นะครับ แต่ไหนก็ชอบน้องสองคนมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวของฉากนี่เขาบอกเลย สามารถที่จะดึงออกมา แบบเมื่อกี้ แล้วก็สามารถที่จะติดเทปอะไรเข้าไปได้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็พับกลับเข้ามาเนี่ยกลายเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกับ ฉากที่อยู่ในบ้านเขาเนี่ย แล้วสองคนก็จะมายืนกันแบบนี้นะครับ วิธีการนะ อ๋อ ถ้าได้ดูจากคู่มือนะ วิธีการก็คือ เนี่ยเราก็ต้องเอาฉากนี้มานะครับ แล้วก็แปลสภาพเขาซะ เนี่ยหันมาด้านนี้นะทุกคน นี่ แล้วก็ตึงเทปตรงนี้นะ มา แล้วก็ติดเข้าไปข้างใต้แบบนี้นะ นี่ทุกคน นี่ อ่า ได้ติดสมมุติสมมุติ นี่เห็นไหม เท่านี้เราก็จะได้ฉากแบบ สมบูรณ์นะ ให้น้องๆเนี่ยขึ้นไปยืนตรงนี้ได้พร้อมกับมือของติงนะครับ เออ เนี่ยมีความ create ดีเหมือนกันนะ อันนี้ <laughs> ความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ เดี๋ยว ไว้แต่ใดจะประกอบตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ เรามากันที่ตัวละครเอกของเรานะครับ นี่เลย นี่ เราแกะกล่องกันข้างในดูนะ เอ๊ะ นี่นะครับ มาที่ตัวละครเอกของเรากล่องนี้นะครับ กล่องเนี้ยมันจะดึงออกมาอย่างนี้ได้นะ แล้วมันก็จะมีถาดอีกถาดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถาดนี่เป็นถาดธรรมดา แต่เขาใส่ใจครับทุกคน <laughs> เขากลัวน้องจะมีรอยเปื้อนหรือไปชนกับอะไร เขาก็เลยแบบใส่ถาดรองมาแบบนี้ครับทุกคน ทำให้ตัวน้องไม่ชนกับส่วนประกอบอื่นๆเลย เออ นี้โอ้โหทำมันละเอียดยิบดีมากๆเลยนะเนี่ย ดูดิ นี่ เนาะ อาจจะเปลืองพลาสติกหน่อยนะ แต่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะแบบ ใส่ใจ เขาเรียกว่าใส่ใจมากๆเลยนะครับ อ่า ถาดพลาสติกไว้นู่นก่อนนะ ส่วนตัวของน้อง Enid กับน้อง Wednesday นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราได้แกะเอามาให้ดูเลยนะครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอตัวของฟิกเกอร์ข้างในแบบนี้นะครับ มีอยู่อันนึงที่ Dadai เห็นแล้วแบบเศร้าใจที่สุดเลยนะทุกคนก็คือมันมีของหายไปชิ้นหนึ่งครับทุกคน คิดกันซิคิดกันซิอะไรหายไป <laughs> นะครับ นี่เลยตรงนี้นี่ทุกคน ตรงนี้ที่หายไปก็คืออันนี้ครับ ร่มของน้อง Wednesday นะครับ ซึ่งร่มเนี้ยเขาสามารถที่จะดึงไม้ยาวๆนี้ออกมาได้ด้วยนะ เนี่ยไม้ยาวๆที่ Dadai บอกคืออันนี้นะครับ ไม้ยาวๆอันเนี้ยจะใส่เข้าไปกับตัวร่มนั่นเองนะครับ ซึ่งในกล่องเนี้ยเขาไม่ได้ให้ร่มมานะครับ แล้ว Dadai ก็ได้ติดต่อกับทางคนผู้แทนจำหน่ายนะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะเคลมได้ก็เลยเศร้าใจมากๆว่าเราไม่มีร่มมา เศร้าทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ แซดมากๆเลยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ Dadai ด้วยนะครับ เอาของมาให้รีวิวทั้งทีของไม่ครบเสียใจมากๆเลยครับอ่ะแต่ไม่เป็นไร ลุยกันต่อไปนะครับอ่ะ ไหนๆก็หยิบด้ามร่มออกมานะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ นี่ด้ามร่มก็จะมีสีดำแล้วก็มีสีเงินเงินแบบนี้นะครับ ปลายด้ามก็จะแบบแหลมๆนิดนึงนะครับทุกคน ก็จะออกเป็นทาง พี วี ซี นะฮะ พี วี ซี แบบนี้นะ ซึ่งพอไม่มีตัวร่มแบบนี้แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวให้น้อง Wednesday ถือไว้เฉยๆแล้วกันนะครับ ใครที่มีร่มแบบนี้หรือว่า อยากจะให้ Dadai ก็ติดต่อมาได้นะ <laughs> ไม่รู้จะมีหาเข้ากับไอ้นี้ได้หรือเปล่านะ เศร้าใจมากเลยนะครับอ่ะอันนี้คือตัวร่มนะครับ แล้วก็เราไปดูกันที่ตัวของน้อง Wednesday กันก่อนนะ นี่น้อง Wednesday นะครับ นี่เลย เป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะ เพราะว่าลักษณะ character เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดดเด่นมากๆเลยนะ เขาดีไซน์ character ออกมาได้ดีนะตัวนี้นะครับ จากครอบครัว Addams Family นะครับ ดูหน้าของน้อง Wednesday กันก่อนนะครับ ก็มีหน้าม้าแล้วก็นี่ด้านข้าง มีความคล้ายๆนะ ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะทุกคน แต่มีความคล้ายๆนะครับ เออ แล้วก็ผมเปียตรงนี้นะ ก็จะเป็นยางๆนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ทั้งสองฝั่งเลย อ่ะเอาล่มมาเล่นก่อนแล้วกัน <laughs> ดึงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับทุกคน นี่ผมเปีย หัวเนี่ยสามารถจะขยับได้ไหม ได้ นี่ทุกคนนี่ ได้อย่างนี้เลยนะครับ หมุนได้หมุนได้นะครับ ส่วนของชุดเนี่ย นี่เขาก็ใช้เป็นชุดที่เป็นเหมือนชุดเรียนของเขานะ ที่เป็นชุดสีดำ เออ ทั้งหมดเลยกระโปรงยาว มีชุดสูทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> มีโลโก้ตัว N นะ ตัว N ไม่ใช่ Netflix นะ แต่ใดพูดผิดนะ เป็นชื่อโรงเรียนเขานะ แต่ไม่จำไม่ได้โรงเรียนชื่อว่าอะไร แล้วด้านในก็จะมีนี่เน็กไทนะครับ มีชุดสีขาวข้างในแล้วก็สวมด้วยสเวตเตอร์สีดำนะครับ กระโปรงเขาก็จะยาวๆพลิ้วๆแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมเป็นจีบๆจีบๆแบบนี้นะครับ กระโปรงจะเป็นยางๆนะทุกคน ยางๆนะครับนี่ ยางๆเนาะแล้วก็หมุนอะไรตรงชิ้นของตัวเขาไม่ได้เลยนะครับทุกคน นะแต่ที่ขยับได้ของตัวนี้นะก็คือแขนนะครับนี่แขนยกได้แบบนี้ อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยกได้แบบนี้ก็จะเป็นท่าแบบกุริโก เป็นท่าแบบกุริโกแบบนี้นะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับก็จะหมุนได้เนาะหมุนได้แต่ก็จะมีท่ายืนอยู่ท่าเดียวเลยอย่างเงี้ย <laughs> นะเออ ส่วนมือที่เขาให้มานะครับเป็นมือที่แบบ เป็นมือกำมาแล้ว เนี่ยสองข้างเป็นมือกำมาแล้วนะครับอันนี้เราก็จะใส่อะไรเข้าไปไม่ได้นะครับ ส่วนของขานะทุกคนขาเนี่ยน้องก็จะใส่เป็น เหมือนกางเกงขายาวหรือถุงน่องเนี่ยสีดำตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีรองเท้า สีดำนะ รองเท้าแบบพื้นรองเท้านักเรียนของเขาอะสไตล์เขานะสีดำๆอย่างนี้นะอืม นะครับ ตัวของน้อง Wednesday เนี่ยก็ประมาณฝ่ามือใดๆนะครับประมาณนี้ เนาะ อะไรที่เขาให้มาอีกใช่ไหมอะไรที่ให้มาอีกนี่เลยเขาก็ให้แขนมานะทุกคน เราดูแขนกันก่อน แขนที่เขาให้มานะครับ ก็เป็นแขนที่แตกต่างตรงที่เขาจะมีในมือเอาไว้กำ ในไว้กำสิ่งของได้นะครับมาเนาะใดๆจะเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ นี่เปลี่ยนมือแล้วนะครับก็จะเป็นมือลักษณะเหมือนแบบ แผ่ออกนิดนึงแผ่กว้างออกนิดนึงแล้วเขาก็สามารถที่จะ นี่ สามารถที่จะ ถือร่มได้จริงๆนะครับแต่ว่าร่มที่ ร่มที่มีเนี่ย <laughs> มันจะถือไม่ได้มันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย ต้องใส่ด้านนี้นะ อ่านี่ ก็จะเป็นการถือด้ามร่มแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามีร่มมานะมันก็จะเป็นตัวร่มที่ซ่อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ร่มเขาเป็นเหมือนอาวุธอย่างหนึ่งของน้อง Wednesday นะครับประมาณนี้เลย จะบอกว่าให้ดูหน้าน้องแบบชัดๆอีกทีนะ หน้าน้องก็จะดูนิ่งๆนะ <laughs> เหมือนตัวจริงเลยนะครับอะไรแบบนี้เนาะเออ และเขาก็ให้มือของ ติงมาด้วยนะครับทุกคนมือเล็กจิ๋วมากเลยนะดูสิ มือเนี่ยก็จะลง detail แบบ เหมือนเขาโดนผ่าตัดมาเนาะ <laughs> แบบนี้นะทำออกมาได้ดีนะขยับอะไรไม่ได้นะครับเป็นมือที่ให้มาแบบธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เลยนะ นี่ ก็วางบนมืออย่างนี้ได้นะครับอ่านี่เป็นติงเนาะ นอกจากนี้นะแล้วเขาก็ยังให้ฐานมาด้วยนะสองอันเลยนี่ฐานเนี่ยก็ไว้ให้น้องทั้งสองคนยืนอยู่บนนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดู ตัวของ Wednesday กันก่อน Wednesday เนี่ยเขาก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับรูอยู่ที่เท้าเนาะเราก็สามารถที่จะติดเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยนี่เท่านี้น้องก็ยืนอยู่บนฐานได้แล้วนะครับนี่แค่ยืนอยู่บนฐานเฉยๆนี่ก็เท่แล้วนะเออเดี๋ยวยืนบนฉากให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยดูสิ เท่จริงๆ ชอบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้อง Wednesday ไว้นี่ก่อนนะทุกคนนะ อ่ะต่อไปไปดูส่วนของน้อง enid กันบ้างนะครับ น้อง enid เนี่ยแม่หยิบมาเลย ตัวของน้องนะนี่ น่ารักปะล่า dadai ชอบ enid มากๆเลยนะครับ เขาจะใส่เป็นชุดเหมือน Wednesday แหละ อย่างนี้นะ เพียงแต่สีเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นสีแบบนี้ สีเป็นอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ น้อง enid ดูจากหน้ากันก่อนนะทุกคน หน้าเนี่ยมีความคล้ายๆนะครับทุกคน อาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเหมือน Wednesday เหมือนกันนะ มีความคล้ายๆ แล้วก็ผม ก็จะเป็นลอนๆ แล้วก็มีสีหลายสีอยู่นะ อยู่บนผมเขาเนาะ ส่วนของการหมุนคอก็หมุนได้อย่างนี้ หมุนได้เยอะๆเลย หมุนได้รอบๆแบบนี้นะ นะครับ ส่วนของลำตัวก็ไม่สามารถจะขยับอะไรได้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนกระโปรงยาวๆเขาเนี่ยก็ จะเป็นยางๆเหมือนกันนะ เออ ส่วนของแขนนะครับ นี่นี่หมุนได้แบบนี้เช่นเดียวกัน และให้เป็นมือแบบแบแบแบบนี้มานะสองข้างนะครับ ก็เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของ enid นะที่มือเขาจะค่อนข้างแบบ จับได้เยอะๆอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นมีบุคลิกที่ร่าเริงนะแทบจะเป็นเพื่อนคนเดียวของ Wednesday เลยนะครับ ส่วนของขาก็จะเป็นสีเนื้อๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ถุงเท้ามานะ แล้วก็รองเท้าที่ผูกเชือกมาด้วยนะ เออ ผูกเชือกมาแบบนี้เนาะ อืม นี่ อ่ะ ให้ดูกันอีกที ให้ดูกันอีกที อ่า ตัวละครแบบนี้ พอดีมือใดๆเลยนะครับ เออ ของที่เขาให้มานะ ก็จะมีแขนเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแขนคู่หนึ่งแบบนี้นะทุกคน นี่เป็นแขนคู่หนึ่งแบบนี้นะ แล้วเอกลักษณ์ของน้อง enid ก็คือมือเขาครับนี่ดู มือเขาเนี่ย คล้ายๆกับเป็น หมาป่าจิ้งจอกหมาป่านะน่าจะหมาป่านะ เป็นสายพันธุ์หมาป่านะครับ น้อง enid เป็นหมาป่า แล้วก็เล็บเขาจะจัดจ้านมากจ้าแบบนี้เลยนะครับ <laughs> น่ารักนะครับ เดี๋ยวเราได้เปลี่ยนแขนให้ดูกันดีกว่านะครับ แห่อย่างนี้เลยทุกคน <laughs> สายพันธุ์หมาป่าเนี่ยก็ต้องแห่กันแบบนี้นะนี่ ไม่เห็นน่ากลัวเลยน่ารักจะตายเนอะ <laughs> ส่วนตัวส่วนตัวมากๆเลยนะครับ อ่าเขาก็ให้ของอีกชิ้นหนึ่งมาด้วยนะนี่ ของของน้อง enid เลยนะครับ ก็คือกระเป๋าประจำตัวเขาเลยนะ กระเป๋าแบบนี้กระเป๋าขนขนอะไรอย่างนี้นะ แต่อันนี้มันจะเป็นชิ้นยางๆนะครับ กระเป๋าขนขนรูปหัวใจนะครับนี่สะพายได้ไหมใช่ไหมได้สินี่วิธีการเราก็ต้องถอดแขนออกก่อน นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ก่อนนะ แล้วเราค่อยใส่แขนเข้าไป แฮ่นี่เลย เป็นแบบกระเป๋าไปโรงเรียนนะครับ กระเป๋านักเรียน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ น่ารักเลยเห็นไหม นี่เป็นเด็กเนิร์ดเด็กเรียนแบบนี้ไง เออ นะครับ แถมเขาก็ให้ฐานมาของน้อง enid ด้วยนะ เราก็ต่อเข้าไปง่ายๆนะครับ นี่ก็ได้น้อง enid ยืนบนฐานแล้วนะครับ แบบนี้แห่ด้วย <laughs> เมื่อเอาสองตัวมายืนด้วยกันนะครับ ในแบบนี้ ดู น่ารักปะล่ะ Wednesday กับน้อง enid นะครับ ที่สองคนสองบุคลิกเลยนะครับ แต่มาเป็นเพื่อนซีกันนะครับ ใน Wednesday Series season หนึ่ง ต่อเนื่องมาถึง season สองนะ Dadai ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวใน season สองเนี่ยมันจะดำเนินไปประมาณไหนนะ แต่แว่วๆมาว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่ Wednesday จะต้องไปช่วยอะไรกับเกี่ยวกับ enid สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เออ ใครที่ดูแล้วอะไรยังไงก็พิมพ์บอก Dadai นะ พิมพ์บอกว่าดูหรือยังไม่ได้ดูก็พอนะ อย่าเพิ่ง spoil อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ Dadai ต้องไปดูก่อนนะฮะ อ่ะสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยว Dadai จะไปยืนบนฉากให้ดูนะ อันนี้เลยก็จะให้ดูกันนะครับ ในมุมประมาณนี้นะทุกคน Dadai ก็ยังไม่ได้ติดฐานเข้าไปสักทีเดียวนะครับ เมื่อน้องทั้งสองคนมายืนอยู่ในเนี่ยสัญลักษณ์ของบ้านเขาแบบนี้นะ ก็มีความสวยสดงดงามทีเดียวเลยนะครับ เออ เอาล่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Dadai รีวิวนะครับโดยเฉพาะคลิปนี้นะ ใครชอบ Wednesday ชอบน้อง Enid นะครับ ก็ฝากบอก Dadai หน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Dadai รีวิวด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือใครที่ชื่นชอบมากๆ ก็สามารถ Super Thanks donate กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ติดตาม Dadai กันไปเรื่อยๆเลยนะ มีอะไรมาให้ดูกันตลอดเวลาแน่นอนครับทุกคนนะครับ ส่วนคลิปนี้ครับ Dadai รีวิวนะครับ ต้องไปแล้วนะครับ จะไปดู Wednesday Season สองกันบ้างนะครับทุกคน เว้ย น้องจะหล่นแล้วเอ้ย เอียงกันแล้ว เอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ ต้องรีบไปดูแล้วครับ น้องงอแงแล้วนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ